สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Happy New Year พ่อแม่พี่น้องค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยเนาะ มื้อนี้เป็นวันที่หนึ่งมาดามสิมาวางแนวทางของ ฮานอย เป็นจั่งใดเมื่อคืนหนักบ่พี่น้อง หนักเทิง เอ่อลาวเทิงไทยโอ้ละหนักเทิงลาวเทิงฮานอยเทิงลาวสตาร์ลาวสามัคคีแล้วก็หนักเทิงอัน เทิงหลายๆอย่าง <laughs> มีผู้ใดแห้งแหน่บ่ผู้มีผู้ใดแห้งบ่เป็นไดม่วนบ่เมื่อคืนเข้าดาวพี่น้องค่ะ เข้าดาวม่วนบ่เมื่อคืน มาดามบ่ไหวพ่อแม่พี่น้องได้กลับบ้านมาก่อน บ่ได้เข้าดาวนำหมู่เมื่อคืนนี่เพราะว่าจะของขาไอ้สุขภาพบ่ปานใดเนาะปีนี้เนาะ ปีนี้ก็บ่หนาวแรงดีใจอยู่ ดีใจบ่หนาว เพราะว่าทุกปีหนาวแรงเนาะปีที่ผ่านมาปี ปี ปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ยหนาวสุดๆเลย ดังไฟกองบักใหญ่พู้นแหล้วพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเมื่อคืนนี้ผ่านฉลุยบ่หนาวแรง สบายสบายเนาะอ่ะผู้ใดสิตามของช่อเชษชัยบาดนี้ของช่อเชษชัยไปสองรอบเมื่อวานไปรอบพิเศษ ฮานอยค่ะฮานอย แปดแปดต่อด้วยรอบปกติ หกศูนย์ตรงตรงตรงทั้งสองอันตัวนี้ของช่อเชษชัยโอ้ เก่งแท้ผู้บ่าวน้อย มื้อนี้มื้อใหม่ไปต่อเนาะค่ะเนาะ วันนี้วันใหม่ผู้ใดเป็นแฟนคลับเพิ่นจับตามอง ฮานอยเมื่อวานบ่ปานบ่บ่หมานปานใดว่าเนาะ ฮานอยเมื่อวานแต่ว่าลาวนี่โอ้โหแตกกระจุยกันคักเนี่ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยลาวพัฒนาแตกสนั่นหวั่นไหว อ่ะชอบจัดขาดผ่านค่ะ ชอแช่ชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อให้มารูดสี่หน่วยถึงห้าหน่วยห้ากับเจ็ด สองตัวสี่หาง ห้าสามห้าสี่เจ็ดสามเจ็ดสี่ เบิ้ลก็จะเป็น ห้าห้าเจ็ดเจ็ดสามตัวสามหาง ห้าเจ็ดสามห้าเจ็ดสี่ห้าห้าเจ็ด สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่เจ็ด รูดที่เจ็ดเน้นไปที่เจ็ดสามเจ็ดสี่สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวห้าเจ็ดสาม แคปอ่ะเน้นสองหางเน้นสองหางห้าเจ็ดสามห้าเจ็ดสี่แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของ เอ่อมาดามคำนวณของมาดามเข้าไปรอบพิเศษเนาะ เพราะว่ามาดามก็เน้นเอ่อว่าอยู่ตลอดอยู่ว่าเน้นรอบพิเศษเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานเข้าไปห้าสามตรงๆรอบพิเศษวันนี้วันใหม่ไปต่อว่าสิไปคือจังว่างเป้าหมายไว้บ่เนาะ มาดามให้วันนี้รูดสี่หน่อยถึงห้าหน่อยแปดกับหกโอ้แปดกับเก้าโอ้หลอกคักเนาะ สองตัวสี่หาง แปดศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเบิ้ลก็จะเป็นแปดแปดเก้าเก้า สามตัวสามหาง แปดเก้าศูนย์แปดเก้าหนึ่งแปดแปดเก้าสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ แปดศูนย์เก้าศูนย์สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว แปดเก้าศูนย์แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของ เนี่ยเมื่อวานบ่ผ่านปานใดพ่อแม่พี่น้อง เมื่อวานนั้นฮานอยบ่เดินแต่ว่าลาวพัฒนาปาดเดินดีคัก เซียนละเซียนเซียนเข้าคักเข้าแน่อ้าวมื้อนี้มื้อใหม่ไปต่อ ของเลขมีที่มาให้มา รูดสี่หน่อยถึงห้าหน่อย ฮอดไสแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องมีอันเสียงโทรศัพท์เข้ามาเนาะอ่ะเว้าใหม่ คันห้า รีพีทหมองเก่าก็ขอโทษขออภัยเลขมีที่มาให้มารูด สี่หน่อยถึงห้าหน่อยเจ็ดกับเก้าสองตัวสี่หางเจ็ดห้าเจ็ดหกเก้าห้าเก้าหกเบิ้ลเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสามตัว สามหางเจ็ด เก้าห้าเจ็ดเก้าหกเจ็ดเจ็ดเก้าสองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่เจ็ดห้าเก้าห้าสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวเจ็ดเก้าห้า แคปหน้าจอแล้วไปต่อ ถ้าตอบไล่ เอฟ ซี อยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยกันมันย้ำความเก่าเนาะ ไปต่อบัดนี้เป็นของเลขลับนางฟ้ากะบ่ผ่าน มื้อนี้มือใหม่ไปต่อตามติดเลขลับนางฟ้าให้มารูด สี่หน่อยถึงห้าหน่อย สองกับสี่สองตัวสี่หางสองศูนย์สองหนึ่ง สี่ศูนย์สี่หนึ่ง เบิ้ลก็จะเป็นสองสองสี่สี่สามตัวสามหาง สองสี่ศูนย์สองสี่หนึ่งสองสี่สี่สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ สองศูนย์สี่ศูนย์สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวสองสี่ศูนย์แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้า แล้วไปต่อเป็นของ เป็นของซองสุวรรณต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อคืนบ่โอ้มื้อวานบ่ไปเนาะฮานอยเนาะฮานอยบ่ผ่านแต่ว่าลาวแตกกระจุยมื้อนี้มื้อใหม่ไปต่อ ซองสุวรรณก็ไม่ผ่านขอโทษขออภัยแฟนคลับซองสุวรรณมื้อนี้มื้อใหม่ตามต่อ ซองสุวรรณให้มารูดสี่หน่วยถึงห้าหน่วย แปดกับศูนย์สองตัวสี่หาง แปดแปดแปดศูนย์ศูนย์เก้า แปดเก้าเบิ้ลศูนย์ศูนย์สามตัวสามหาง แปดศูนย์เก้าแปดแปดเก้าแปดแปดศูนย์สองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่ ศูนย์เก้า แปดเก้าสามตัวเน้นสองหาง แปดศูนย์เก้าแปดแปดเก้าเด้อค่ะเด้ออ่าแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร <coughs> ขอโทษขออภัยพ่อพี่น้อง กะอื้อกะแอมอยู่ เพราะว่ามื้อคืนจัดหนัก จัดหนักกันเนาะ ไปต่อเป็นของล็อกกิ๊กพารวยคนสวยใจดีของล็อกกิ๊กกับขอโทษขออภัยแฟนคลับบ่ผ่านมื้อนี้มื้อใหม่ไปต่อ ล็อกกิ๊กพารวยคนสวยใจดีให้มารูดสี่หน่วยถึงห้าหน่วยเจ็ดกับเก้า สองตัวสี่หางเจ็ดสี่เจ็ดห้าแปดสี่แปดห้า เบิ้ลก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดแปดแปดสามตัวสามหางเจ็ดแปดสี่เจ็ดแปดห้าเจ็ดเจ็ดแปดสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่เจ็ดสี่ แปดสี่สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวเจ็ดแปดสี่ แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร ไปต่อเป็นของ เซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่มกับบ่ไปบ่ผ่าน มื้อนี้มื้อใหม่ไปต่อ วันนี้วันใหม่ไปต่อ เซียนหนุ่มให้มารูด สี่หน่วยถึงห้าหน่วย สองกับศูนย์ศูนย์กับสองสองตัว สี่หาง ศูนย์สามศูนย์สี่สองสามสองสี่เบิ้ลก็จะเป็นศูนย์ศูนย์สองสองสามตัวสามหาง ศูนย์สองสามศูนย์สองสี่ศูนย์ศูนย์สองสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ศูนย์สี่ สองสี่สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวศูนย์สองสี่แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ เซียนหนุ่มเนาะกราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะเลขมีเขาไม่รู้แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ ในคลิปต่อไป คลิปนี้กะสวัสดีค่ะ